วันนี้เรามาแพ็คสบู่ ส่งลูกค้ากันนะคะสบู่ราชิก้อนละ35 บาท ใครสนใจสั่งซื้อทักแชทได้นะคะ10 ก้อน350ส่งฟรี EMS หรือใครอยากสมัครเป็นตัวแทนทักแชทได้เลยจ้าขายดีขายง่ายกำไรงาม เรามี2ตัวให้เลือก ชอบอันไหนหรือคะได้นะจ้าชอบไม่ชอบอันไหนเรารวมกันให้ได้ทักกันได้เลยจ้า แพ็คก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทันส่งพรุ่งนี้ ซื้อ10 ก้อนแถมถุงตีฟองให้ด้วยนะจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้า เขียนชื่อแล้วนะจ้าพร้อมตีพร้อมส่งนะจ้า ส่งให้ตัวแทนใหญ่ส่งให้ตัวแทนหลัก สมุทรสาครจ้ากำลังจะไปนะจ้า100 ก้อนจ้าอย่างละ50ราณี50ราชิก50จ้า ออเดอร์ปังๆจ้าวันนี้ออก500 ก้อน สบู่ราชิกราณีก้อนละ35 บาท10 ก้อน350ส่งฟรีทักแชทเลยจ้า